สวัสดีฮะ วันนี้วันจันทร์ที่24นะฮะ24พฤศจิกายนนะฮะก็วันนี้ก็ อย่างที่กูบอกเมื่อวานนะฮะวันนี้ <laughs> เล่นเกมนะฮะวันนี้ เมื่อวานกูเล่น Undertale Yellow จบแล้วใช่ไหมที่กูเล่น Undertale Yellow เนี่ยเพราะว่ากูอยากเล่นUndertale Red and Yellow นะฮะเป็น mod ของ Undertale ซึ่งมันจะเพิ่มบทพูดบทอะไรเพิ่มตัวละครเพิ่มอะไรใน Undertale ปกติก็คือ gameplay Undertale มันก็จะยังเป็นเหมือนปกติเลยมันก็เล่นเป็นปกติมึงลงไปมึงเจอไอ้ซากปรักหักพังมึงสู้กับโทเรียวสู้โทเรียวมึงไปสโนดินสู้ไปแล้วมึงก็ไปวอเตอร์ฟอลมึงก็เจออันไดน์แล้วมึงก็ไปฮอตแลนด์เจออัลฟี่สู้กับเบตตาตอนอะไรไปอย่างเงี้ยไปแอดโกไปเรื่อยๆแบบเรื่องมันเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันจะแบบมีอะไรเพิ่มมานิดนึงนะฮะ ก็คือ mod เนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะถ้ามึงลง mod นี้ไปอ่ะมึงจะ มันจะเพิ่มตัวละคร2ตัวที่มันจะอยู่ติดตัวกับมึงอยู่ตลอดเวลาซึ่ง ตัวละคร มึงอะไรอะ ตัวที่มึงเล่นน่ะมึงจะเป็นเด็กมนุษย์ที่หล่นลงไปในใต้ดินใน underground นั่นน่ะเป็นคนที่7นะฮะชื่อว่าฟริสนะฮะก็ แต่มันจะมีวิญญาณ2ตัว <laughs> เกาะติดมึงไปด้วยนะฮะมันจะเป็นวิญญาณของ มนุษย์คนแรกที่หล่นลงไปในใต้ดินนะฮะ คนแรกคือ ชื่อคาร่าตัวเนี้ย ซึ่งในเกมปกตินะมีอยู่แล้วแต่ว่ามันปกติมันไม่ค่อยมีบทพูดไม่ค่อยมีอะไรนะมันจะโผล่มาจริงๆในเกมปกติมันโผล่มาแค่ตอนที่มึงเล่น Genocide จบอะตอนที่มึงฆ่าทุกคนหมดแล้วอะมันถึงจะโผล่มานะฮะแต่ ในเกมนี้คือมันก็จะลอยอยู่กับมึงตั้งแต่แรกเพราะว่าตอนในเกมเนี่ย Undertale อะพอตอนมึงหล่นตอนมึงกดเริ่มเกมอะมึงจะสังเกตได้เลยใช่ไหมว่ามนุษย์อะมันจะเกิดอยู่ตรง มันจะมีเกิดจนช่อดอกไม้สีทองมันจะเกิดอยู่ตรงนั้นนะคือ ตรงนั้นนะคือจุดที่เขาฝังศพมันไว้นะฮะมันวิญญาณมันก็เลยติดมันก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ว่ามันก็จะมีวิญญาณตัวหนึ่งที่จะตามมันด้วยชื่อว่าโคเวอร์นะฮะโคเวอร์ก็เป็นตัวละครหลักของ Undertale Yellow นะฮะซึ่งเป็นมนุษย์ที่หล่นลงไปในใต้ดินเป็นคนที่6นะฮะก็เป็นวิญญาณดวงที่6ที่ เขาเก็บเอาไว้อะก็เพราะว่าในเรื่อง Undertale คือ แต่สมัยก่อนๆเลยอะมนุษย์กับ monster มันรบกันนะฮะมันมีสงครามกันนะฮะแล้วมันก็ monster มันแพ้มันก็เลยโดนผนึกไว้ในใต้ดินแล้วมนุษย์มันก็เลยกาง barrier ไว้รอบใต้ดินนั่นนะเพื่อที่จะให้มันออกมาไม่ได้นะฮะก็คือ monster ทุกตัวก็เลยอยู่ในใต้ดินอยู่ในภูเขานั่นนะก็เลย แล้วมันจำเป็นต้องเก็บวิญญาณมนุษย์7ดวงเพื่อที่จะทำลาย barrier นั้นได้นะฮะก็นั่นแหละมันก็เลย พอมีมนุษย์คนไหนหลงมามันก็เลยต้องสู้ด้วยนะฮะซึ่งตัวที่มึงเล่นอยู่ใน Undertale ปกติคือคนที่7นะซึ่งมันจะเป็นคนเดียวที่ชนะพวกมันนะ <laughs> ซึ่งในเกม Undertale Yellow คือ Clover แพ้นะฮะ Clover ไม่ได้แพ้หรอกแต่มันเสียสละตัวเองนี่เนี่ยแต่ว่า นั่นแหละ ก็ อะไรอะ ก็ในเกมนี้คือมันจะมีวิญญาณสองตัวเนี่ยคาราโคเบอร์มันก็จะลอยตามมึงมานะแล้วมันก็เลยทำให้ในเกมนั้นมันมี บทเยอะขึ้นไงก็คือหมายถึงว่าแบบมัน dialogue อะ dialogue ในเกมมันจะเยอะขึ้นนิดหน่อยนะจริงๆที่เพิ่มในเกมใน mod เนี่ยมันมีแค่ dialogue เท่านั้นแหละมีทั้งไม่ได้เพิ่มบอสไม่ได้เพิ่มอะไร ก็เพิ่มมาตัวนึงแหละ <laughs> แต่ นั่นแหละฮะ ยังไม่ได้มีอะไรมากแต่ มันดีมันทำให้การเล่น Undertale ของผมครั้งนี้มันแตกต่างไปจากครั้งก่อนนะเพราะว่าปกติเวลาผมเล่น Undertale อ่ะผมเล่นเหมือนกันตลอดนะฮะผมจะเล่น Pacifist นะฮะผมจะเล่นแบบไม่ฆ่าใครนะฮะ ซึ่งผมเล่นอย่างนี้ทุกทีนะผมไม่เคยเล่นแบบ Genocide นะฮะผมไม่เคยเล่นแบบ Neutral ด้วย Neutral กูก็ไม่เคยเล่นกูเล่น True Pacifist ทุกทีนะฮะแล้วกูเล่นประมาณ 5-6 รอบแล้วไงมันก็เลย <laughs> คราวนี้ก็เลยขอลง mod ให้มันแตกต่างกันซึ่ง mod นี้มันทำให้ทุกห้องในเกมอ่ะทุกห้องในเกมอ่ะ มึงสามารถกด option ในเมนูเพื่อที่จะคุยกับไอ้วิญญาณพวกนี้ได้ไงก็เลยทำให้ทุกห้องในเกมอ่ะมีบทพูดโผล่ขึ้นมาทุกห้องเลยนะฮะ มันก็เลยทำให้แบบเกมนี้มันรู้สึก มีชีวิตชีวาขึ้นมามากขึ้นนิดนึงนะฮะเพราะ ว่าอย่างน้อยมึงก็ไม่ใช่มนุษย์คนเดียวเดินไปเดินมาในใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยมันมีผีลอยอยู่สองตัวที่มึงคุยด้วยได้นะฮะ <laughs> จริงๆจริงๆในปกติมันก็มีอะไรประมาณแบบนี้คือมันมีโทรศัพท์นะฮะคือใน ตัวละครนะมึงได้โทรศัพท์มาซึ่งมึงก็สามารถโทรหาตัวละครที่มึงเคยสู้ด้วยนะอย่างเช่นปาไปรัสกับอันไดมึงสามารถโทรหามันได้ทุกห้องแหละแต่ว่า ไม่ใช่ทุกห้องหรอกตอนมึงพอมึงไปถึงตอนใกล้จบเกมมันก็โทรหาไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้คือไอ้วิญญาณนี่มึงจะคุยที่ไหนมึงก็คุยได้นะฮะมีบทให้ตลอดนะฮะแถมมีบทแตกต่างกันทุกห้อง มีห้องละประมาณสองสามบทเลยด้วยไอ้เหี้ยเยอะเยอะอยู่นะกูเป็นกูเดินคุยไป <laughs> แม่งกดคุยแม่งทุกห้องอ่ะจริงๆเนี่ยกูเป็นคนแบบนี้แหละฮะกูอยากรู้อยากเห็น dialogue ทุก dialogue นะฮะ <laughs> อยากเห็น dialogue ทุก dialogue แต่กูไม่เล่น genocide เพราะกูไม่กล้าเล่นกูเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย ไม่เอานะฮะแต่นั่นแหละ ก็เล่นไปก็สนุกดีแม่งจริงๆมันส่วนใหญ่มันก็เพิ่มแค่ไอเดีย dialogue นะแต่มันก็แบบมีอะไร มีอะไรแตกต่างขึ้นนะมันมีเพลงมันมีซาวด์แทร็กใหม่ด้วยใน mod เนี้ยมันเพิ่มซาวด์แทร็กใหม่คือทุก area นะทุก area แม่งมีเพลงสู้กับ monster ต่างกันนะฮะแถมใน ตอนใกล้ๆจบเกมแม่ง มีบอสใหม่เพิ่มมาตัวหนึ่งด้วยฮะแล้วในบอสสุดท้ายแม่งเหมือนแม่งมีอะไรเพิ่มมาหนึ่งอันด้วยนะฮะก็ เจ๋งดีนะกูเซอร์ไพรส์กู <laughs> นึกว่ามันจะเพิ่มแค่ dialogue ไอ้เหี้ยมันก็ รู้สึกดีนะกู mod นี้ถ้าเกิดมึงเล่น Undertale หลายรอบแล้วกูแนะนำนะฮะถ้ามึงเล่น Undertale ทั้ง Undertale ทั้ง Undertale Yellow ด้วยอ่ะ แนะนำว่าถ้ามึงอยากเล่น Undertale อีกทีมึงลง mod นี้แล้วมึงก็ เล่นแล้วมึงก็กดคุยไอ้พวกนี้แม่งทุกห้องเลย มันดีนะฮะมันเขาเขียนมาดีทั้งตลกดีด้วยแล้วบางอันก็ อ่านแล้วมันก็ <laughs> มันก็ดีนะฮะ กูไม่รู้กูจะอธิบายยังไงแล้วแต่ว่าถ้ามึงอ่านภาษาอังกฤษเป็นนะกูแนะนำมึงไป ลง mod นี้ mod นี้ไม่ได้ลงยากอะไรเลย <laughs> มึงดาวน์โหลด mod นี้มาแม่งก็มีแม่งมี list แม่งมี notepad ให้มึงดูอยู่แล้วว่ามันลงยังไงนะมึงก็กดกดไปแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วนะฮะนั่นแหละ ก็ นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่กูเล่นอะไรของกูตามที่กูต้องการแล้วพรุ่งนี้กูว่ากู หางานสักทีดีกว่า <laughs> กูเพิ่งสมัครไปอันเดียวเองไงฮะก็เพิ่งพอละพอละฮะกู distract ตัวเองกูเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองไปจากเรื่องอื่นนานแล้วกูได้เวลากลับมาถึงโลกปัจจุบันมาถึงชีวิตกูแล้ว <laughs> ไปแล้ว นะฮะแล้วพอทำนี่เสร็จกูยังต้องถ่ายอยู่ล็อกทหารอีกยังไม่เสร็จเลยกูยังเหลืออีก2คลิปที่กูต้องถ่ายแล้วกูยังต้องตัดต่อแม่งทุกอันเลยนะฮะนั่นแหละ เดี๋ยวมาทำไหมเดี๋ยวต้องเริ่มทำแล้วมันกูอู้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 นานเกินไปแล้วนะฮะนั่นแหละแค่นี้กันเดี๋ยวกูไปนอนแล้วให้ไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับเรียว